เรื่องที่แบบกังวลกันเยอะมากคือเรื่องระยะเวลากับขนาดเนี่ย มันมีผลกับความพึงพอใจจริง ๆ หรือเปล่าคะ ในบทความเหมือนจะบอกว่าค่าเฉลี่ยตอนสอดใส่นี้อยู่แถวๆห้าถึงสิบห้า นาที
ครับ บทความระบุตัวเลขนั้นจริง แต่ก็เน้นมาก ๆ เลยว่าเอ่อตัวเลขเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดนะ คือการไปโฟกัสแค่เวลานาทีตอนสอดใส่อย่างเดียว อาจจะทำให้เรามองข้ามส่วนสำคัญอื่น ๆ ไป
ส่วนสำคัญอื่น ๆ นี่หมายถึงพวกการเล้าโลมบรรยากาศอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การเล้าโลม สัมผัส การสื่อสาร หรือคุณภาพโดยรวมของการมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยมีผลเยอะมากครับ แล้วก็เรื่องขนาดอวัยวะเพศชายเอ่ออันนี้ก็น่าสนใจ บทความชี้ว่าขนาดเนี้ยไม่ใช่ปัจจัยหลักเลยนะ ที่จะบอกว่าผู้หญิงจะพึงพอใจ หรือถึงจุดสุดยอดหรือเปล่า
อ้าว จริงเหรอคะ คือความเชื่อที่ว่าแบบใหญ่กว่าดีกว่า อาจจะไม่จริงเสมอไป แล้วทำไมบทความถึงมองว่า เอ่อ เทคนิคถึงสำคัญกว่าขนาดล่ะคะ
คือถ้าดูตามกายภาพนะครับ ความรู้สึกของผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความลึกของการสอดใส่เป็นหลัก แต่จะขึ้นกับการกระตุ้นภายนอกมากกว่า โดยเฉพาะตรงคลิตอริสที่เป็นศูนย์รวมเส้นประสาทเยอะๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
หรือแม้แต่จุด G-spot ที่บทความ